เฮ้ยต้องไปไหนวะ
ถ้าว่าจะไปเก็บผักหวานแล้วก็สีมดแดงป่ะ
เออฮะว่าจะไปเก็บเหมือนกันปะแล้วคิงไปเก็บตังใดนะ
หาว่าจะเก็บต่ำหิมโดป่ะ ที่แหเผาไว้ต่อไปมันซึนถ้าอย่าออกละ
โหมันนี่แล้วคิงจะเผามันที่หรอที่คิงไปเผาแปรเนี่ยเฮ้ยก็ไม่น้อยใหญ่มันตายแล้วเกิดหมอกควันตัวไหนปืนซับขาวเจิ้งเจิ้งเจิ้งเรื่องหมอกควันนะ
อ้าวแล้วคิงเผาๆแล้วจะยังจะได้
ก่อนที่เราจะไปเก็บผักหวานเราก็หูดใบมันไว้ก่อนกะ
และแฮจะเจื้อคิงได้จะได้ว่าผักหวานมันจะออกอย่างที่เขาเผา
กะ
ปอปอปอนี่ไปเก็บผักหวานบะเดี๋ยวมีประตามเขา แล้วแม่งจะไปไหนวะ
เดี๋ยวผักหวานไปขายปะ
ฮะเอาหวานมาขาย
เออก็มันเลยกินฮะก็เลยเอาไปขาย หาไปเก็บมาแต่เจ้าหามาปอบ่แป้ แล้วคิงโดนได้นักว่ะ
อืม หาแกงกินได้สองคาบนะบ่ะ
เนี่ยคิงหาล่ะการหูใบกับการเผาอันไหนได้นักกว่าก่อน
เออเออก็นี่แฮเนี่ยยังคิงนะบ่ะ เนี่ยเจอบอกต่อคนอื่นเขาตัว
อันหาไปขายผักหวานกันเนอะ
เออบ่ะอันแฮไปเด้อ
บอกคนโน้น บอกคนนี้ ช่วยโลกนี้ทีสภาวะโลกร้อน